ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะจากน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กรมทางหลวงแจ้งสายทางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่นราธิวาสนะคะเหลือผ่านไม่ได้เพียงหนึ่งแห่งขณะที่รถไฟเปิดเดินรถสายใต้ถึงปลายทางสถานียะลาและสุไหงโกลกวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ กรมทางหลวงรายงานสายทางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสวันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งแห่งนะคะที่การจราจรยังผ่านไม่ได้คือทางเลี่ยงเมืองกรือซออำเภอแว้งมีดินโคลนถล่มทับผิวทางขณะนี้กำลังเร่งซ่อมแซมจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในพื้นที่และยังเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอให้ประชาชนใช้ความระมัดระวังในการเดินทางปฏิบัติตามป้ายเตือนป้ายแนะนำทางด้านฝ่ายการช่างโยธาการรถไฟแจ้งความคืบหน้าการซ่อมแซมเส้นทางรถไฟสายใต้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมจะปรับปรุงเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีเทพากับสถานีปัตตานีและระหว่างสถานีตาแซะกับสถานียะลาแล้วเสร็จภายใน สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะก็ส่งผลให้รถทุกขบวนจะสามารถเดินรถถึงปลายทางและออกจากต้นทางได้ตามปกติโดยขบวนรถด่วนพิเศษรถเร็วที่ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมจะเดินทางถึงปลายทางสถานียะลาและสถานีสุไหงโกลกในวันที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะ